สวัสดีครับ สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มาพ้อกับช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวไก่พามากิน ข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำยา กะทิแซ่บๆเปลี่ยนบรรยากาศใหม่เลยครับทางหลัง ทางหลังบ้านมีต้นบักคุงทางหลังนี่ต้นบักคุงกำลังเป็นหมากพี่น้องเอ้ย มามามา สวัสดีเสาร์ของวันอาทิตย์เนาะครับเนาะวันหยุดสุขุทุกคนเนาะครับเนาะมื้อนี้มาแซ่บๆกับบ่าวไก่ อ่าขนมจีนน้ำยากะทิเนาะครับเนาะแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาบ่ต้องเว้าได้อย่าห่าง จวดเลยพี่น้องอุ้ยเฮีย โอ้โห โลหนึ่งครับโลหนึ่งโลหนึ่ง ป๊าดตัวเฮียจนเบิดละ เอาจวดก่อนก่อนมันสิเฮียจนเบิด อืม อืม เอาปลานิ่นเห็ดพี่น้องนะ อืม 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 หมูหุ้งกำลังสิใหญ่พี่น้องนะ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาแซ่บๆก็บ่ไก่เนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้วันหยุดเด้อมื้อนี้เด้อ วันหยุดบ่ไก่มัน อืม ผักแกมก็มีผักสลัดกับบักแตงเนาะ แซ่บๆพี่น้องเนาะ กินน้ำแล้วก็แซ่บกระปุ่นนะครับ เฮ็ดกินน้ำแล้วก็แซ่บคือเก่า เกลือน้ำก่อน อืม หมุนเอาติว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 เลยอืม เฮียน้ำก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย อืมเหี่ยวจนรถเหรอ น้ำมันโดนออกไปเหี่ยววะ อืม หมุนติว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 เลย โอ้ย เกือบเข้าตาเนาะ เกือบดีดเข้าตา หมูก็เป็นไรเติบพี่น้องเอ้ยใกล้จะได้กินละ อืม หัวคงแสบ กินยำได้ก็แสบพี่น้องเอ้ยกระปุ่น มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเองเฮ็ดกำลังแล้วพี่น้องเอ้ยของยาม ไว้ให้เบิ่งวิธีเฮ็ด เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนเนาะ เออถ่าย ให้เบิ่ง มันน้อยเฮ็ดให้กิน เมียเป็นผู้เฮ็ดเนาะ บางบางเทื่อก็ เฮ็ดเองแต่เมียเฮ็ดให้ ส่วนมากก็สิมีมีแต่เมียเฮ็ดให้เนาะเพิ่นบ่กินมากินนำนี่คือเก่า โอ้เพิ่นกินอยู่มุมของเพิ่นเนาะ อืม อืม โอ้โหโห เกือบเต็มสายตา โอ้ซาน้ำก่อน มือมันอากาศดีมือ ลมเย็นๆมือเนาะ อ้าย อู้แซ่บอ้าย อืม โลหนึ่ง โอ้ กินกินเขาครับ
น่าจะอร่อยนะพี่เนาะ
ครับครับมาเด้อมาเด้อ อืม อืม เล็กน้อยให้เลยพี่น้องเอ้ย อืม โอ้อิ่มเลยพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้ว เอานี่อีกหน่อยหนึ่ง จัดเบิดซะเสียดาย อืม อืมเสียดายมั้ยคำเดียว คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเลยคำนี้ คำจัมโบ้ คำตาสวดมันวะ หนึ่งสองสาม อืม อืม โอ้ เบิดพอดีครับกินน้ำกันแล้ว อากาศลมเลื่อนดีมัน ลมบ่อยๆบ่อยๆ อ่าเดี๋ยวก็ได้ตำเลยบ่คุงพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่ไกลเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ อ่ากระปุ่นน้ำยากะทิแซ่บๆพี่น้องเอ้ย มักก็ได้ถึกใจก็แซ่บบ่ไกลเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับสบายดี